ก็สวัสดีครับ วันนี้เป็นอันนี้เป็นบรรยากาศในงานของไซเบอร์ปี 2025 PSU ในส่วนของการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ ของภัยพิบัติ ภัยไซเบอร์ในชีวิตประจำวันและวิธีป้องกันตัวอย่างชาญฉลาดนะครับก็มีได้หลาก หลายเนาะ ภัยไซเบอร์ในชีวิตประจำวันก็ยกตัวอย่างก็เป็น MITM ก็คือการดักฟังตรงนี้ดักฟังทางทางการแล้วก็เปลี่ยนข้อมูล ก็ถ้าอยากป้องกันหรือวิธีป้องกันก็ มีได้หลากหลายนะครับแต่ว่าก็ต้องดูก่อนว่า เราใช้อะไรอยู่เช่นว่าเราใช้เน็ต พื้นที่สาธารณะไหมถ้าเราใช้เน็ตตัวเองก็จะป้องกันได้มากกว่า ประมาณนี้เป็นต้น ก็ การ ใช้ เว็บไซต์ที่มีมาตรฐานครับหรือแอปที่ดีไม่งั้นมันก็จะโดนจับได้ง่าย